ทุกคนครับตอนนี้ผมเดินมาเจอกับเจ้างูเขียวนะครับผม นะตอนนี้คือเดินทาง นำยานำอะไรมาให้ลุงคนป่านะพี่นะ เดี๋ยวผมจะทดสอบงูเขียวตัวนี้นะว่ามันจะ อยู่ในน้ำได้หรือเปล่านะ ว่ายน้ำเป็นนะพี่นะ งูเขียวว่ายน้ำได้สามารถอยู่ในน้ำได้นะครับผม เหมือนจะมีรูอะไรเยอะแยะเลยตรงนู้น โอเคปล่อยไปนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมได้กลับเข้ามาในถ้ำของคนป่านะพี่นะก็ผมนำอาหารแล้วก็เตรียมยาแอลกอฮอล์ที่ล้างแผลนะครับพี่ๆแล้วก็ยามิสลินแล้วก็ยาแก้อักเสบนะครับนะเอามาให้คนป่าให้เขากิน แล้วก็เอามาให้เขาทาแผลของเขาด้วยนะครับนะแผลที่เขาได้จากการหนีอะไรมาสักอย่างหนึ่งแหละ แล้วก็เกิด แผลเวอะขนาดใหญ่ นะอย่างที่ทุกๆท่านได้เห็นกันในคลิปนะครับ เนาะตอนนี้ผมเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะ นั่งรอแล้วเราก็ได้เรียกคนป่าแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่า คนป่าจะมานะครับเหมือนว่าเขารอผมนานเกินไปจนเขาไม่กลับมาที่นี่ อาจจะไม่กลับมาแค่วันนี้แหละแต่อาจจะกลับมาวันไหนอีกไม่รู้ นะเหมือนว่าผมเนี่ยมาไม่ตรงจังหวะกับเขา แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตอาการที่ผมโดนผีเข้าคลิปล่าสุดนะครับ แล้วก็คลิปนั้นเนี่ยไปกันกับพี่สายลม2คนก็คือโดนผีเข้าจริงๆนะพี่นะ ผมเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับผม เนาะ ก็จำเหตุการณ์ได้แค่ว่า เห็นนางรำมาลำให้เราดู นะแล้วก็ เหมือนว่าผมจะเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับ แล้วเราก็เหมือนผมอะ โดนมนต์นะพี่นะโดนมนต์ของผีนางรำนะครับสะกดผมไว้ให้ผมเดินเข้าไปหาเขา พี่ๆเห็นไหมตอนที่มนต์คลายอ่ะตัวผมหยิกหงิกตัวผมเกร็งหมดเลยขานี่เกร็ง ปวดมากนะครับ ก็กลับถึงบ้านก็ครอบครัวพาไปอาบน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ก็นึกขึ้นได้ ถึงคนป่าต้องรีบเอายามาให้นะครับ แล้วก็เอากับข้าวมาด้วย แต่ว่าคนป่าไม่มานะถ้าผมไม่เจอคนป่าผมก็เสียเที่ยวนะพี่นะมาวันนี้ไม่ได้อะไรดังนั้นผมจะเอากับข้าวเนี่ยเอาเข้าไปให้ผีในถ้ำแล้วกันนะครับ เนาะถ้ายังไงคนป่าเขาก็ ไม่มาสักทีแหละ เดี๋ยวเอาข้าวไปให้ผีในถ้ำดีกว่า ไปเดี๋ยวเข้าไปกันเลย ฟ้าครึ้มมากๆนะครับพี่ๆเหมือนว่าฝนจะตกด้วยนะ วันนี้เข้ามาเพียงคนเดียวนะครับ นะไม่ได้มีเพื่อนๆไม่ได้มีใครตามมาด้วยนะ สถานที่ตรงนี้เมื่อก่อนน่ะผมมาทีไรน่ะเจอคนป่าประจำนะ แต่ว่าเหมือนว่าคนเนี่ยเริ่มเดินพลุ่งพล่านกันแล้วนะคนป่าก็ย้ายไปอยู่ ที่อื่นใหม่ที่ที่มันสงบนะ ดูลักษณะดิ โอ้โหด้านนี้เหมือนมีรอยทงรอยเท้าคนเต็มเลยนะ ทุกคน ตรงนี้อาจจะเป็นทางออกของคนป่าด้วยหรือเปล่าวะ ทุกคนดูดิ ตรงนี้เหมือนจะมีรูเข้าไปด้วยนะรูหนึ่งแต่รูแคบมากนะถ้าเป็นผมผมเข้าไม่ได้แน่นอน ก็นึกว่าเสียงอะไร เสียงอะไรแมงวีวะ เต็มเลย นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไปในถ้ำนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปกันเลย ต้องเช็คต้องอะไรให้ดีนะพี่นะ เดี๋ยวมีงู หน้าฝนด้วยไง อาจจะมีงูเข้าไปหลบฝนนะ น่ากลัวมากเลยพี่เข้ามาคนเดียว มาคนเดียวน่ากลัวมาก ไป ดีกว่าไม่ได้เลยนะดีกว่าวันนี้มาแล้วเสียเที่ยวนะครับพี่ๆนะเพราะว่าไม่เจอคนป่า ไม่เจอคนป่าก็เอาอาหารมาให้ไอ้พวกนี้เลย ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ my god โอ้ ต้องบอกว่านี่เป็นอะไรที่อันตรายมากๆนะ ห้ามเลียนแบบนะครับผม ใครมาเจอโพรงเจออะไรแบบนี้ห้ามเลียนแบบนะ แต่ถ้าจะเข้าจริงๆก็ส่องไฟฉายเข้าไปดูก่อน ผมเนี่ยไม่ได้ส่องไฟฉายเข้าไปดูก่อนนะพี่นะ เดี๋ยวถีบโดนหัวงู งูฉกตายนะครับ โอ้ เงียบกริบเลย ไม่มีตัวอะไรอยู่เลยเหรอ เหมือนมันจะนอนอยู่ ทุกคน เหมือนมันจะนอนอยู่ ทุกคนครับ เหมือนมันจะนอนอยู่นะ ผมจะเดินหารอบๆหน่อย เพื่อจะเจอเหล็กไหลนะ เจออะไรไหม ทุกคนเห็นอะไรบ้าง เห็นอะไรไหม มันอยู่กันกี่ตัว ช่วยดูหน่อยดิ มันอยู่กันกี่ตัว อุ๊ย อะไรวะ มันได้ยิน มันได้ยินผม ไอ้ผีชั่ว กูกลับมาหาพวกมึงแล้ว เอาอาหารมาให้มึงแดก
มึงมาทำไม
กูไม่ได้ต้องการมาเอาเหล็กไหล มาเอาอะไร เอาอาหารมาให้พวกมึง
มันคืออะไร
เจอแหวนนะ เก็บก่อน ใจเย็นๆกูมาดี เอาอาหารมาให้มึงกิน พวกมึงอยู่กันกี่ตัววะออกมากินนะอาหารที่กูให้เลย อยากจะบอกว่า ผมเนี่ยรักพวกมันเหมือนลูกทุกๆตัวนะครับพี่ๆนะถึงแม้ว่ามันจะทำร้ายผม มันจะเนรคุณกับผมก็ตามนะพี่นะ ผมว่ารักมันนะครับ นี่นะครับพี่ นี่ก็เป็นกับข้าวที่ผมเตรียมมานะครับ ทำไมมึงไม่ออกไปหาอาหารข้างนอกกินบ้างวะ ฮะ มึงรอให้กูเอาอาหารมาให้มึงกินตลอดอย่างเดียวไม่ได้นะ ดูดิมันจะกินหมดปะ ถ้ามันหิวจริงๆมันก็อาจจะต้องกินหมดนะ เอาอาหารมาให้มึงแดก อุ้ย ทุกคนทุกคนตัวเบลอเลย ทุกคน ตัวเบลอเลย ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก มึงหิวกันเลยอะดิ พวกมึงหิวกันใช่ไหม หิวทำไมพวกมึงไม่ออกไปหาอาหารอะไรกินข้างนอกอ่ะ มึงขลุกอยู่แต่ข้างในอ่ะ อร่อยเปล่า เหมือนไอ้ตัวเล็กนี่มันจะชอบกินลูกชิ้นจัดเลยนะครับพี่ ตัวนี้มันสะดีดสะดิ้งเหมือนมัน สบายใจนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ กูก็ทำให้พวกมึงได้แค่นี้แหละ เหล็กไหลมึงจะมาให้กูก็ไม่เป็นไร เหมือนว่ามันจะเอา ของเข้าไปข้างในนะครับพี่ มันกินอิ่มแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ ตัวเล็กนี่เหมือนมันชอบใหญ่เลยนะครับ อิ่มกันหรือเปล่าพวกมึงอะ เป็นยังไงอิ่มกันไหม สักวันหนึ่งมันน่าจะเชื่องกับผมนะครับพี่ๆนะเลี้ยงเอาอาหารให้มัน กินนานๆเดี๋ยวมันก็น่าจะไว้ใจผมเองนะ เฮ้ย ออกมาอีกละ เฮ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อุ๊ย เหมือนจะมาขอบคุณผมหรือเปล่านะครับพี่ๆเหมือนมันจะออกมาขอบคุณผมหรือเปล่านะ มันน่าจะเชื่องนะครับดูทรง ใจเย็นๆใจเย็นๆ กูเอาอาหารมาให้พวกมึงกินกูมีพระคุณกับพวกมึง
กูรอวันนี้มานานแล้ว
รอวันที่จะมา รอวันที่กูจะเข้ามาเอาอาหารให้มึงกินใช่ไหม กูรู้ว่าพวกมึงหิวกัน
มึงต้องมาถามคำตอบกับกูถ้ามึงถามคำตอบได้ ถ้ามึงถามไม่ได้กูจะกินพวกมึง ถ้ามึงถามถูกมึงก็รอดไป
มึงพูดอะไรของมึงวะ กูไม่รู้เรื่องว่ะกูฟังไม่รู้เรื่องว่ะ
ถ้ามึงมาถามคำตอบกับกู ถ้ามึงถามได้ มึงก็รอดไปมึงถามไม่ได้ มึงก็จะโดนพวกกูกิน
มึงจะให้กูทายคำถามกับมึงเหรอ
ใช่
ถ้ากูตอบผิดมึงจะกินกูเหรอ
ใช่
กูเอาอาหารมาให้มึงกินทำไมมึง กลับคิดคดเนรคุณกับกูวะ
มึงต้องมาถามคำตอบกับกู
กูจะเป็นคนเริ่มถามก่อนนะถ้างั้นน่ะ
ได้
ทุกคนครับตอนนี้มันจะให้ผมเล่นทายคำถามกับมันนะ ถ้าผมทายคำถามที่มันถามผมผิด มันจะ กินผมนะแต่ว่า แล้วถ้ามึงทายคำถามกูผิดล่ะ มึงจะปล่อยกูไปไหม
มึงก็รอดไป
กูจะถามแล้วนะ
ได้
มีแก้วอยู่10 ใบ เติมน้ำพร้อมกัน แก้วใบไหนน้ำจะไม่เต็ม
แก้วที่10
ไม่ใช่ มึงตอบผิดแล้ว
แก้วที่ 5
กูรอด มึงตอบผิดแล้ว กูจะเฉลยให้มึงนะ
แก้วที่6
ทำไมถึงเป็นแก้วที่6ทำไมถึงเป็นแก้วที่6
เพราะว่ามันมีแก้วอยู่10 ใบ เติมน้ำเข้าไปให้เต็มหมด แก้วที่6มันไม่เต็ม
ทำไมมันถึงไม่เต็มอ่ะ
ก็เพราะมันหก
มึงถามกูมาเลย
อะไรที่สูงที่สุด
ก้อนเมฆ
ไม่ใช่
ก้อนเมฆ
ไม่ใช่ มันเป็นความทะเยอทะยานของคน ของมึง
กูขอทายคำถามเป็นคำถามสุดท้าย
ได้
อะไรอยู่ในมือของกู
ดิน
ไม่ใช่
หิน
ไม่ใช่
แหวน
อะไรนะ
แหวน
กูเจอมันก่อนมันเป็นของกู
อยู่ไหนวะ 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 มันหายไปไหนวะ มันไม่มีมันหายไปเลย มันหายไปไหนวะ เฮ้ย
ทุกคนครับตอนนี้ ผมใส่แหวนวงนี้
เฮ้ย
แล้วมันหาผมไม่เจอ
อยู่ไหน เฮ้ย
มันแหวนวงนี้จะเป็นแหวนศักดิ์สิทธิ์สักอย่างนะ ผมสวมแหวนวงนี้แล้วมันหาผมไม่เจอ มันกลับขึ้นไปนอนแล้ว มันกลับขึ้นไปนอนแล้วนะทุกคน มันกลับขึ้นไปนอนแล้ว โอเค ผมจะออกจากตรงนี้แล้วนะครับ ผมจะออกจากนี้นะ ผมสวมแหวนวงนี้แล้วมันหาผมไม่เจอ เหมือนจะเป็นแหวนวิเศษนะ แหวนพรางตัวนะครับ
เราคงหามันไม่เจอ ไม่งั้น เราคงหิวแน่ มันอยู่ไหนเราจะไปหา มันหายไปไหน
แตก ทุกคนครับ ตอนนี้ผมออกมาจากถ้ำได้แล้วนะครับผม ได้แหวนทองวงนี้มาวงหนึ่ง อาจจะเป็นแหวนวิเศษที่ช่วยชีวิตผมไว้นะพี่นะ ผมสวมเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนว่ามันหาผมไม่เจอนะครับ มันจ้องเข้ามาหาผม แล้วก็เหมือนว่าผมนะหายไปฟับเลย แล้วก็ มันเห็นผมหายไปมันตกใจนะพี่นะ มันก็เลยถอยนะครับผม นะ นี่อาจจะเป็นแหวนวิเศษจากมันนะครับพี่ๆที่ผมเอามาได้จากถ้ำนะ นี่นะครับ ไปเอาจากตรงนี้ก่อน ไม่เสียดายจานนะจานอยู่ข้างในหมดเลย กลับไปแม่ด่าแน่พี่จานผม เอาจานมาแล้วก็ไม่เอาจานกลับแม่ด่าแน่ เดี๋ยวจะเอาจากตรงนี้ก่อน